สวัสดีค่ะ ใครที่ทำงานอยู่ใกล้นิคมบางกะดีนะคะ หรือว่าจะเป็นเมืองปทุมธานีนะคะ เมืองทองธานี หรือแม้กระทั่งเส้นปากเกร็ดแจ้งวัฒนะนะคะ วันนี้เรามีบ้านมานำเสนอหนึ่งหลังค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ อยู่ห่างจากถนนใหญ่เพียงแค่ 200 เมตรเท่านั้นเองค่ะ บ้านหลังนี้ชื่อหมู่บ้านนะคะพฤกษาวิลล์ 41 ค่ะ ฟังก์ชันนะคะจะเป็นบ้านหลังมุมค่ะ พื้นที่ 25.6 ตารางวา ฟังก์ชันนะคะจะเป็น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ แล้วก็ในส่วนของการตกแต่งนะคะ เรารีโนเวทใหม่ทั้งหลังเลยค่ะทำให้บ้านหลังนี้นะคะ ดูสวยและอบอุ่นมากๆเลยค่ะ เรามีพื้นที่ด้านข้างนะคะ ซึ่งเพิ่มเป็นพื้นที่ใช้สอยนะคะ หน้าต่างนะคะหรือประตูของบ้านหลังนี้เนี่ยเราทำเป็นบานสไลด์ค่ะ แล้วก็เน้นเป็นโทนสีน้ำตาลนะคะ จะทำให้บ้านดูสว่าง แล้วก็ดูเป็นโมเดิร์นมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้ามาดูภายในนะคะ ภายในนะคะเราแถมเฟอร์นิเจอร์ค่ะ ทั้งเซตเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดโซฟานะคะ หรือแม้กระทั่งในส่วนของโต๊ะรับแขกค่ะ ด้านนี้จะเป็นมุมด้านข้างนะคะ เราทำประตูไว้ด้วยค่ะ เดี๋ยวถัดมานะคะ จะพาทุกคนมาดูฟังก์ชันอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ห้องน้ำนะคะ เราเปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ทั้งหมดค่ะ แล้วก็ปูกระเบื้องเต็มค่ะ ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้ห้องน้ำคือโมเดิร์นสุดๆไปเลยค่ะ เข้ามาภายในนะคะ ห้องครัว ในส่วนของห้องครัวนะคะ เรา built-in เคาน์เตอร์ค่ะ พร้อมกับติดตั้งซิงค์ล้างจานนะคะ หัวแก๊ส2หัว แล้วก็ในส่วนของ hood ดูดควันค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมุมซักล้างนะคะ ในส่วนของมุมที่มองจากห้องครัวคือบ้านดูกว้างแล้วก็ดูโล่งโปร่งสบายมากๆค่ะ ฝั่งนี้นะคะจะเป็นหน้าต่างค่ะ สามารถเปิดได้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ พื้นที่ใช้สอยด้านข้างนะคะ ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยตอบโจทย์จริงๆค่ะ ถ้าเราทำกิจกรรมภายในครอบครัวนะคะ สามารถทำด้านข้างได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ขึ้นไปดูชั้นบนกันค่ะ ฟังก์ชันของด้านบนนะคะ จะเป็น 3 ห้องนอนค่ะ แล้วก็ 1 ห้องน้ำค่ะ ในส่วนของห้องนอนนะคะ ชั้นบนเนี่ยกว้างมากนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของห้อง Master Bedroom ค่ะ มาดูห้องแรกนะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องนอนย่อยค่ะ ที่อยู่ด้านหลังนะคะ ถัดมาค่ะเป็นห้อง Master Bedroom นะคะ ห้องนี้เราแถมเฟอร์นิเจอร์นะคะ คือเป็นเตียงไซส์ 6 ฟุตค่ะ ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้นะคะผ้าม่านเนี่ยเราตัดใหม่นะคะ มีทั้งกันแสงค่ะ แล้วก็ปิดแสงไว้ด้วยนะคะ เราจะพาทุกคนนะคะไปดูในส่วนของห้องนอนย่อยอีกหนึ่งห้องค่ะ ห้องนี้นะคะจะติดกับห้อง Master Bedroom ค่ะ หน้าต่างนะคะ แล้วก็มีม่านติดตั้งพร้อมเรียบร้อยค่ะ ซึ่งห้องนี้เนี่ยจะอยู่ด้านหน้าค่ะ ถัดไปนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูห้องน้ำชั้นบนกันค่ะ ห้องน้ำชั้นบนนะคะ จะมีการแบ่งสัดส่วนไว้ชัดเจนเลยค่ะ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่างล้างหน้าค่ะ และโซนเปียกนะคะจะอยู่ด้านในค่ะ
สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 2,590,000 บาทค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ทางเรามีการประเมินวงเงินให้ก่อนยื่นกู้ฟรีค่ะ ใช้เอกสารเพียงแค่ 2 อย่างนะคะ จะมีสลิปเงินเดือนนะคะ ย้อนหลัง 6 เดือนล่าสุด แล้วก็จะมีตัวเครดิตบูโรค่ะ แล้วก็ลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อช่องทางท้ายคลิปได้เลยค่ะ